สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนี่ผมก็พาเพิ่มกับพูนมา sightseeing ในสวนนะครับผมก็มาที่เดิม นี่ครับ คลอง เป็นคลองหลังสวนเนาะ นี่ครับองครักษ์ของผมครับผม ไป เราไปทัวร์ข้างในนี่กันดีกว่า อากาศดีครับผมวันนี้ฝนไม่ตก แดดแจ่มใสนะครับ นี่ครับทางก็จะออกแนว adventure หน่อยนะครับผม ข้างๆก็จะเป็นน้ำนี่ครับ สดชื่นครับผม นี่ถ้าปิ้งหมูกระทะตรงนี้คือฟินนะฮะทุกคน ดูดิ โอเคไปกันต่อครับ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับผม นี่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย